บริบูรณ์ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย มหาชน เขารู้จักเธอทั้งหลายว่า สมณะ สมณะ ดังนี้ ถึงเธอทั้งหลายเล่า เมื่อถูกเขาถามว่า ท่านทั้งหลายเป็นอะไร พวกเธอทั้งหลายก็ปฏิญาณตัวเองว่าเราเป็นสมณะดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายมีชื่อว่าสมณะ หรือปฏิญาณตัวเองว่าเป็นสมณะอยู่อย่างนี้แล้ว พวกเธอทั้งหลาย จะต้องสำเนียกใจว่า ข้อปฏิบัติอันใด เป็นข้อปฏิบัติสมควรแก่สมณะ เราจักปฏิบัติข้อปฏิบัติอันนั้น ด้วยการปฏิบัติของเราอย่างนี้ สมัญญาว่าสมณะของตนก็จักเป็นจริง และคำปฏิญาณว่าสมณะของเราก็จักสมจริง อันหนึ่งเล่า เราบริโภคใช้สอย บาตร จีวร อาหาร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจัย เภสัชบริขารของทายกเหล่าใด การบำเพ็ญทานของทายกเหล่านั้นก็จักมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ และการ บรรพชาของเราเอง ก็จักไม่เป็นหมันเปล่า แต่จักมีผลมีกำไรแก่เราดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีอภิชฌามาก ยังละอภิชฌาไม่ได้ มีจิตพยาบาท ยังละพยาบาทไม่ได้ เป็นผู้มักโกรธ ยังละความมักโกรธไม่ได้ เป็นผู้มักถือความโกรธ และยังละถือความโกรธไม่ได้ เป็นผู้ลบหลู่คุณท่าน ยังละความลบหลู่คุณท่านไม่ได้ เป็นผู้ยกตนเทียมท่าน ยังละความยกตนเทียมท่านไม่ได้ เป็นผู้ริษยา ยังละความริษยาไม่ได้ เป็นคนตระหนี่ก็ยังละความตระหนี่ไม่ได้ เป็นคนโอ้อวด ยังละความโอ้อวดไม่ได้ เป็นคน มีมายา ยังละความ มายาไม่ได้ เป็นคนมีความปรารถนาลามก ยังละความปรารถนาลามกไม่ได้ เป็นคนมีความเห็นผิด ยังละความเห็นผิดไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะละกิเลสมีอภิชฌาเป็นต้นซึ่งเป็นเครื่องมัวหมองของสมณะ เป็นโทษของสมณะ เป็นน้ำฝาดของสมณะ เป็นเหตุให้สัตว์เกิดในอบาย และมีวิบากอันสัตว์ทั้งหลายจะต้องเสวยในทุคติ เหล่านี้ยังละไม่ได้ เราก็ไม่กล่าวภิกษุนั้นว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ข้อปฏิบัติสมควรแก่สมณะดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนอาวุธอันคมกล้า มีคมสองข้าง ที่เขาลับไว้อย่างดีแล้ว หุ้มห่อไว้ด้วย ผ้าสังฆาฏิของภิกษุนั่นเอง ฉันใดภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการบรรพชาของภิกษุนี้ว่า เปรียบกันได้กับอาวุธมีคมสองข้างนั้นฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวความเป็นสมณะว่าเป็นสิ่งที่มีได้เพราะเหตุสักว่าการทรงสังฆาฏิ ของผู้ ที่ทรงสังฆาฏิเป็นต้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ถ้วยดื่มสำริด มีเครื่องดื่มใส่อยู่แล้วชนิดหนึ่ง สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น และรส แต่ว่ามียาพิษติดอยู่ ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังร้อนจัด มีความร้อนระอุไปทั้งตัว เหน็ดเหนื่อยคอแห้งระหายน้ำมาถึงเข้า คนทั้งหลายบอกแก่บุรุษนั้นว่า นี่แน่ท่านผู้เจริญ ถ้วยดื่มสำริดใบนี้ สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่นและรสสำหรับท่าน แต่ว่ามียาพิษติดอยู่ ถ้าหากท่านต้องการดื่มก็ดื่มได้ เมื่อท่านกำลังดื่ม จะติดใจมันด้วยสีของมันบ้าง ด้วยกลิ่นของมันบ้าง ด้วยรสของมันบ้าง แต่ว่าครั้นดื่มเข้าไปแล้ว ท่านจักถึงความตาย หรือรับทุกข์เจียนตาย เพราะเหตุนั้น ดังนี้ บุรุษนั้นไม่ทันจะพิจารณาถ้วยดื่มสำริดอันนั้น ว่าจะดื่มอย่างไรจึงจะไม่ถูกยาพิษเป็นต้น รีบดื่มเอาดื่มเอา ไม่ยอมวาง บุรุษนั้นก็ถึงความตาย หรือรับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้นฉันใด ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใด ในกาลอดีตก็ตาม ในกาลอนาคตก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตามก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลก โดยความเป็นของเที่ยง โดยความเป็นสุขโดยความเป็นตัวตน โดยความเป็นของไม่เสียบแทง โดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น ย่อมทำตัณหาให้เจริญ เมื่อทำตัณหาเจริญอยู่ก็ทำอุปธิให้เจริญ เมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ก็ทำทุกข์ให้เจริญ เมื่อทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคตย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านี้ย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้แล ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใดก็ตาม ยังไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ข้อปฏิบัติเครื่องให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น ย่อมยินดีอย่างยิ่งในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปเพื่อความเกิด ความแก่ ความตายความโศก ความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เขาผู้ยินดีในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นๆแล้ว ย่อมก่อสร้างเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่ง ชนิดที่เป็นไปเพื่อความเกิดเป็นต้นนั้นๆครั้นเขาก่อสร้างเหตุปัจจัยนั้นๆแล้วเขาก็ตกลงไปในเหวแห่งความเกิดบ้าง ในเหวแห่งความแก่บ้าง ในเหวแห่งความตายบ้าง ในเหวแห่งความโศกบ้าง ในเหวแห่งความร่ำไรรำพันบ้าง ในเหวแห่งความทุกข์กายบ้าง ในเหวแห่งความทุกข์ใจบ้าง ในเหวแห่งความคับแค้นใจบ้างอยู่นั่นเอง สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่หลุดพ้น จากความเกิดความแก่ความตายความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้แล ภิกษุทั้งหลาย พอทีพวกเธอทั้งหลายอย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลย อย่าวิวาทกันเลย เมื่อตรัสอย่างนี้แล้วมีภิกษุบางรูปทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ขอจงทรงขวนขวายน้อยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอจงทรงประกอบในสุขวิหารธรรม ในทิฏฐธรรมอยู่เถิดพระเจ้าค่ะ พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำให้เห็นดำเห็นแดงกัน ด้วยการหมายมั่นกันด้วยการทะเลาะกันด้วยการโต้เถียงกัน ด้วยการวิวาทกันอันนี้เองดังนี้ การนั้นแลในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองจีวรถือบาตร เสด็จเข้าไปสู่เมืองโกสัมพีเพื่อบิณฑบาต ครั้นทรงเที่ยวบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีแล้วภายหลังภัตตาการ กลับจากบิณฑบาตแล้วทรงเก็บบริขารขึ้นมาถือไว้แล้วประทับยืนตรัสคาถานี้ว่า คนไพร่ๆด้วยกัน ส่งเสียงเอตโรแต่หามีคนไหนสำคัญตัวว่าเป็นพาลไม่ เมื่อหมู่แตกกันก็หาได้มีใครรู้สึกเป็นอย่างอื่นให้ดีขึ้นไปกว่านั้นได้ไม่ พวกบัณฑิตลืมตัวสมัครที่จะพูดตามทางที่ตนปรารถนา จะพูดอย่างไรก็พูดพร่ำไปอย่างนั้น หาได้นำพาถึงกิเลสที่เป็นเหตุแห่งการทะเลาะกันไม่ พวกใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่าผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเราได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับไม่ลง พวกใดไม่ผูกใจเจ็บว่าผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของพวกนั้นย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตาม เวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลย แต่ระงับได้ด้วย ไม่มีการผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล คนพวกอื่นไม่รู้สึกว่าพวกเราจะแหลกลานก็เพราะเหตุนี้ พวกใด สำนึกตัวได้ในเหตุที่มีนั้น ความมุ่งร้ายกันย่อมระงับได้เพราะความรู้สึกนั้น ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยังมีได้แม้แก่พวกคนกักขะเหล่านั้น ที่ปล้นเมือง หักแข้งขาชาวบ้านฆ่าฟันผู้คน แล้วต้อนม้าโคและขนเอาทรัพย์ไป แล้วทำไมจะมีแก่พวกเธอไม่ได้เล่า ถ้าหากไม่ได้สหายที่พาตัวรอด เป็นปราชญ์ ที่มีความเป็นอยู่ดีเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วไซ ก็จงทำตัวให้เหมือน พระราชาที่ละแคว้น ซึ่งพิชิตได้แล้วไปเสียแล้วเที่ยวไปคนเดียว ดุจช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าตัวเดียวฉะนั้น การเที่ยวไปคนเดียวดีกว่าเพราะไม่มีความเป็นสหายกันได้กับคนพาล พึงเที่ยวไปคนเดียวและไม่ทำบาป เป็นคนมักน้อย ดุจช้างมาตังคะเป็นสัตว์มักน้อยเที่ยวไปในป่าฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงม้าพยศ แปดจำพวก และโทษแห่งม้าพยศแปดจำพวกนั้นด้วย เราจักแสดงบุรุษพยศแปดจำพวก และโทษแห่งบุรุษพยศ แปดจำพวกนั้นด้วย พวกเธอทั้งหลายจงฟังในข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย ม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ ถูกนายสารถี เตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไป ดังนี้แล้ว กลับถอยหลังสลัดรถให้หลุดออกจากตน ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อแรก ภิกษุทั้งหลายในอุปมานี้ พวกภิกษุทั้งหลาย โจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่ ย่อมอำพรางอาบัติไว้ว่า ข้าพเจ้าระลึกไม่ได้ ยังระลึกไม่ได้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไปดังนี้แล้ว กลับถอยหลังสลัดรถให้หลุดจากตน ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อแรก ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไป ดังนี้แล้ว ย่อมหกหลัง กระแทกถูก หักไม้ตรีทัน ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้ นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่สอง ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้น ถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่ กลับโต้แย้งว่า ประโยชน์อะไรด้วยคำพูดของท่านซึ่งเป็นคนพาลคนเขลา คนอย่างท่านหรือจักรู้สิ่งที่ควรพูดดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้น ถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่า จงไปดังนี้แล้ว ย่อมหกหลังกระแทกถูก หักไม้ตรีทัน ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมยกขาดิดขึ้นไปทางงอนรถแล้วเตะ แล้วถีบงอนรถ ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่สาม ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่กลับยกเอาอาบัติให้แก่ผู้โจทเสียเองว่า ท่านน่ะสิต้องอาบัติชื่อนี้ท่านจงทำคืนเป็นคนแรกเสียก่อนเถิดดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมยกขาดิดขึ้นไปทางงอนรถ แล้วเตะแล้วถีบงอนรถ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่สาม ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมเดินให้ผิดทาง ทำให้รถตะแคงหงาย ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่ กลับเอาเรื่องอื่นมาพูดกลบเกลื่อนเสีย นำเอาเรื่องนอกเรื่องมาพูดแทน แสดงท่าโกรธ ประทุษร้าย อาการน้อยใจให้ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมเดินให้ผิดทางทำให้รถ ตะแคงหงาย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษ พยศข้อที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย ม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมกระโดดจนสุดตัวสุดเท้า ม้าพยศบางตัว เป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่ห้า ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่กลับโครงกายไกวแขนพูดในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไปดังนี้แล้ว ย่อมกระโดดจนสุดตัวสุดเท้า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่ห้า ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่าจงไปดังนี้แล้ว ก็ไม่แยแสต่อประตัก กลับกัดสายบังเหียนวิ่งเตลิดไปตามปรารถนาของตน ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่หก ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่ ก็ไม่ยินดีต่อสงฆ์ ไม่เอื้อเฟื้อต่อโจทย์ หลีกไปทั้งๆที่ตนยังมีอาบัติติดตัวอยู่ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่า จงไปดังนี้แล้ว ก็ไม่แยแสต่อประตัก กลับกัดสายบังเหียนวิ่งเตลิดไปตามปรารถนาของมัน ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่หก ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตักเพื่อให้รู้ว่า จงไปดังนี้แล้ว ก็ไม่ยอมก้าวเดินหน้าไม่ยอมถอยกลับหลัง ยืนนิ่งอยู่ราวกับหลักที่ปักไว้ในที่นั้น ฉะนั้น ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่เจ็ด ภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่ก็ไม่ยอมกล่าวว่าตนต้องอาบัติหรือไม่ต้องอาบัติ ภิกษุรูปนั้นย่อมทำให้สงฆ์ลำบากด้วยความเป็นผู้นิ่งไม่ยอมพูดของเธอ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไป ดังนี้แล้ว ก็ไม่ยอมก้าวเดินหน้าไม่ยอมถอยกลับหลัง ยืนนิ่งอยู่ราวกับหลักที่ปักไว้ในที่นั้นฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคน เป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่เจ็ด ภิกษุทั้งหลายม้าพยศบางตัวในกรณีนี้ถูกนายสารถีเตือนด้วยการลงประตัก เพื่อให้รู้ว่าจงไปดังนี้แล้ว มันกลับคุกเท้าหน้าคุกเท้าหลังหมอบทับเท้าทั้งสี่ในที่นั้นเอง ม้าพยศบางตัวเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งม้าพยศข้อที่แปด ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุทั้งหลายโจทภิกษุรูปหนึ่งด้วยอาบัติ ภิกษุรูปนั้นถูกภิกษุทั้งหลายโจทด้วยอาบัติอยู่กลับกล่าวเสียงอย่างนี้ว่า ทำไมหนอพวกผู้มีอายุทั้งหลายชอบพานหาเหตุใส่ตัวเรา หนักไปนัก บัดนี้เราขอเวลา พอเราได้บอกเลิกสิกขาหมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์เสียก่อนเท่านั้นดังนี้แล้ว ต่อมาภิกษุนั้นก็บอกเลิกสิกขาหมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์แล้วยังแถมเยาะเย้ยให้ว่า ทีนี้พวกท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงพอใจกันเถิดดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบได้กับม้าพยศตัวนั้นถูกนายสารถีเตือนด้วยประตักว่าจงไปดังนี้แล้ว มันกลับคุกเท้าหน้าคุกเท้าหลังหมอบทับเท้าทั้งสี่ในที่นั้นเอง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวนักบวชนี้ว่ามีม้าพยศเป็นคู่เปรียบฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายนักบวชบางคนเป็นได้ถึงเพียงนี้นี่เป็นโทษแห่งบุรุษพยศข้อที่แปดแล